บอสค่ะ บอสค่ะ เอาเร็ว
นะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
อะไรนะมึงขึ้นต้นว่าอะไรนะ เอาขึ้นต้นให้ถูกอ่ะ
เดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้เร็ว
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
โอ้ยอะไรเราขึ้นแมงนาทักไปแล้วทักนาด้วย
พี่มีกี่ละค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้น้องๆฟังนะคะ
ค่ะ
ออกไปไกลไป ออกไปไกลๆออกไปไกลไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
ทำไมคะเหตุผล
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
โต๊ะหมู่ชาบูต้อนรับน้องๆจาก Wanna Be Love ค่ะ และนี่เป็นการมาครั้งที่100ของแบรนด์มิกซี่นะคะ โอเคมาแนะนำตัวกันก่อนเริ่มจากฝั่งนี้เลย
สวัสดีค่ะข้าวสวยค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะนินิวค่ะ
สวัสดีครับบอสครับ
โอเค ข้ามเจ้าของค่ายไปเลยค่ะ
อ้าว
สวัสดีครับมาครับ
โอเค
สวัสดีค่ะเอิญค่ะเย้
เย้
สวัสดีค่ะองค์หญิงค่ะ
โอเค และเจ้าของค่ายของเราแบดมิกซี่ค่ะ
ค่ะ
มา
ซึ่งกูไปทุกรายการแล้วแต่อีพัทนะ บางเทปพี่พีคบอกกูว่าเชิญแม่มิกเฉลิมศรีค่ะ เชิญคุณแบดมิกซี่ค่ะ อยู่อย่างเงี้ย
แล้ว แต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไรฉายามันเยอะเกินวันนี้จะชวนมาเล่นเกมร้องได้ให้กินกติกาคือพี่จะพูดโจทย์ทุกคนเอามือจับติ่งหู
ห้า
ถ้าร้องได้ก็ตบกระดิ่งแล้วเดี๋ยวรอสัญญาณว่าใครได้ร้องรอระบบสโลว์ก่อนนะคะ1โจทย์ร้องได้5เพลงเก็บคะแนนไปเรื่อยๆโจทย์ข้อที่1ข้อที่2ได้เพลงละ1คะแนนโจทย์ข้อที่3ข้อที่4ได้เพลงละ2คะแนนโจทย์ข้อที่5ได้เพลงละ3คะแนนนะคะมีกติกา
ค่ะ
challenge ด้วยถ้ารู้สึกว่าเพื่อนร้องเพลงที่ไม่เกี่ยวข้องกับโจทย์เรา challenge ได้ถ้า challenge ชนะเราได้บวก1เพื่อนคนนั้นโดนลบ1โอเคตื่นเต้นอะไรเอ่ยตื่นเต้นอะไรเอ่ย
Panic ไม่หนูเป็น panic
ตื่นเต้นอะไรเอ่ยห้ามร้องไห้นะคะให้ร้องเพลงเนาะห้ามร้องไห้นะคะ
อุ้ยอีดอกตื่นเต้นเปิดหม้อก่อนใครเลย
อันนี้ไม่เคยเหรอ กลิ่นหอมอยู่
มาน้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เข้าใจกติกานะคะเข้าใจนะคะเข้าใจ
เข้าใจครับ
ค่ะ
นะคะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่โจทย์ข้อที่1ค่ะ โอเคโจทย์ข้อที่1ทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะ
ติ่งข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ติ่งข้างที่จะตบอะค่ะ ติ่งไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่โจทย์ข้อที่1คือเพลง T-pop Boy Band กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
กด
เฮ้ย
จริงจังมาก
พี่มิกค่ะคนแรกเลยประเดิม
ค่ะ
เชิญค่ะ T-Pop Boy Band ค่ะ
T-Pop Boy Band ใช่ไหมคะโอมไม่เธอรักโอมไม่เธอรักโอมไม่เธอมาสนใจโอมไม่เธอรักโอมไม่เธอเสียหัวใจ
ค่ะ
ว้าวก็คนมันเช็ดมากมากเลยพี่สาว ว้าวเวอร์ตวอล์กแบบน้ำวอล์กแล้ว
เป็นบอยแบนด์5คนค่ะจากฮิวหวีค่ะ
<laughs> บอยแบนด์ค่ะ
ได้ รู้อะไรเหรอ
ถือว่าบอยแบนด์ค่ะโอเคพี่มิกได้เป็น1 คะแนนอย่าเพิ่งรอกัน
จะได้กินแล้ว อ้าว
เทปที่แล้วเขาบอกพี่มิกตอบเสร็จกินฉ่ำเลยนะคะไม่รอกติกาเลย
ใช่ก็ ฉันก็ทำถูกแล้วไง
มาเอามือจับติ่งหูค่ะเพลงที่2เพลง T-Pop Boy Band นะคะ
กูเอานี้ออกจากอีบอสหรอ เอาออกอีกเหรอ
<laughs>
เกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์
ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ บอสค่ะ
โอ้ย เอาร้องเขาจับเวลาอยู่
อะไร
เธอดวงไม่ดีชอบไปก็ให้เธอเดินเธอเล่นเลย
challenge ได้ไหม challenge ได้ไหม
เฮ้ย
อะไรก็
ไม่ใช่บอยแบนด์
อันนี้เพลงของใครคะ
เถียงเขาลูกอย่ายอมหน่อยทำไมอ่ะ
อันนี้เพลงของแบมหรือเปล่า
ขอเหตุผลขอเหตุผลค่ะเอ้ยปากสั่น
สั่นหมดแล้วเนี่ย
คือเดี๋ยวเพื่อนหนูร้องไห้
อันนี้เพลงของวงแบมหรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าใครคิดว่ายกเว้น2คนนี้นะคะใครคิดว่าเพลงที่บอสร้องเป็นเพลงบอยแบนด์ถ้าคิดว่าเป็นเพลงบอยแบนด์ยกมือค่ะ
ก็ไม่มี
ไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นองค์หญิงได้บวก1และบอสลบ1ค่ะ
อุ้ยบอสอุตส่าห์ได้ทั้งที
แล้วตอนแข่งเราร้องบอยแบนด์ด้วยนะคะ มาเพลงที่ต่ออีกรอบหนึ่งเอามือจับติ่งหูค่ะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ ไม่ยากเนี่ยนึกไปสิระหว่างนี้นึกไว้
กดให้ไว กดไม่กดให้ไวอะกดยากมาก
ก็นึกว่ามันเป็นเพลงเมื่อกี้อ่ะ
กดไม่ทันอะ
โคตรมั่นใจ
เอิญค่ะ
เฮ้ยโอ้พี่เอิญเอาจริงอะ
เอาละ
เอาหญิงนะ
เอาละแม่ใช้ไปซื้อมังคุดแต่หยิบละมุดทำไมไม่
เออเหรอ
แอตลาสนะคะ เอิญได้ไป1คะแนน
ไม่แต่องค์หญิงดีใจคืออะไรรู้ปะองค์หญิงได้คะแนนแต่ไม่ได้กินนะ
องค์หญิงได้แค่บวกคะแนน challenge เฉยๆหนูไม่ได้
องค์หญิงต้องตอบด้วย
ไม่เป็นไร
คะแนนนะคะโอเคเดี๋ยวเผื่อได้อีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูกดให้ได้
สะใจเหรอ
ดีใจไปก่อน
มาเพลงที่3เอามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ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  นี่นิวค่ะ เชิญค่ะ
ใจลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะ
เฮ้ยจะเล่นจะเล่นจะเล่นผมจะเล่นผมจะเล่
น่าอายมาก
ให้นึกตั้งนาน บอยแบนด์ จริงๆไม่ต้อง challenge ก็ได้นะคะเนี่ย คือมันผิดตั้งแต่ต้นเลย
ไม่ อยากขยี้ อาจจะมองข้ามไปเลย
ถือว่าเพลงนี้ผิดนะคะไม่ต้อง challenge นะคะผิดเลยนะคะ
แล้วทำหน้างงกันทั้งห้องเลยอะ
คือเอาร้องเพลงที่ตัวเองแข่งเลยไงแต่จำไม่ได้ว่ามันคือบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ป โอเคเมื่อกี้นี้นิวไม่ได้คะแนนนะคะเราจะมาร้องเพลงที่3กันอีกรอบนึงนะคะ เพลงบอยแบนด์นะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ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  พี่มิกค่ะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกว่าเงาปะอุ๊ยอย่าบอกว่าเงาปะอุ๊ยแก่ <laughs> แต่มันมาในหัวแรกเลยอย่าบอกว่าเงาปลาอย่าบอกว่าเงาเลยเกิดเป็นเฉยๆ
แต่ได้
โคตรแก่เลย
เพจ Chaotic ค่ะ โอเคเพลงที่4นะคะทุกคนเอามือจับติดความสวยหลังตรงหน่อย
ขาสวยนี่จะบอกเทคนิคนะการทำอย่างเงี้ย
ช้า
มึงจะตีทันหรอมันต้องอย่างงี้
แล้วไปเลยเวียงองค์หญิงองค์หญิงไม่เอากระดิ่งไปที่หูเลยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ เขาสวยค่ะ
เฮ้ยตอบพี่ตอบ
รอฟังรอฟัง
เธอเป็นคนโลเลโลเลเธอมาละ
อัลลาค่ะได้ไปอีก1คะแนน มาเพลงสุดท้ายในรอบนี้ค่ะเอามือจับติ่งหูมาร์คสู้เขาลูก <laughs> กดค่ะ บอสค่ะ บอสค่ะ เอาเร็ว
นะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
อะไรนะมึงขึ้นต้นว่าอะไรนะ เอาขึ้นต้นให้ถูกอ่ะ
เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้เร็ว
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
คนนี้อะไรเราขึ้นแบ่งน้าทักไปแล้วทักน้าด้วย
คือคนอื่นไม่ทักเลยดิมีแต่น้าทักเลยดิ
ใช่ไม่ต้องขึ้นโชว์
บอสได้ไป1คะแนนคนที่ได้กินในรอบนี้นะคะเอิญมิกบอสและข้าวสวยค่ะ มาร์คนึกออกไหมเพลง T-Pop บอยแบนด์
นึกออกครับนึกออก
ไหนเพลงอะไรเพลงอะไร
น่ารักน้อยลงหน่อยครับ
ไหนลองสักหน่อยลองสักหน่อย
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากจะคิดถึงบ่อยๆโอเค
โอเค
มึงสั่งกบมาจานหนึ่งเลยกูจะมาตบปากอีมาร์คมึงสั่งกบมาจานหนึ่งเลยกูจะมาตบปากอีมาร์คหน่อย ได้พูดบ้าง
สั่งกบจานหนึ่ง
อยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยอยากจะพูดกับใครเลย
อีดาว โคตรแก่เลย
เวลากูเจอมันถามคำตอบคำถามคำตอบเขาอย่างเงี้ย
องค์หญิงอะองค์หญิงนึกออกไหม
แค่น้องชายค่ะ ค่ะ
อ่ะลองสักนิดนึง
ร้องไงลูก
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
มันร้องตรงคีย์อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยเหรอ
อันนี้นิวไหนบอยแบนด์เดี๋ยวสักที
ให้ถูกดิอ่ะสักวงหนึ่ง ในใจตอนนี้เลยบอยแบนด์อ่ะ
มาโมนาลิซาฉันเป็นแค่มองเธอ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 ผู้เดียว
โจทย์ข้อที่ 2 ทุกคนเอามือจับติ่งหูค่ะ โจทย์ข้อที่ 2 คือ เพลงที่ร้องโดยสมาชิก ฮิวหวี ยังค่ะ รอสัญญาณค่ะ กดค่ะ กดค่ะ พี่มิกค่ะ
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาดิ่งดาว
โอเค
ไม่ที่ตอบเพลงนี้เพราะอะไรวะมันจะเป็นเพลงแรกๆที่มันนึกออกแล้วเดี๋ยวมันก็นึกไม่ออกอะ
แล้วที่ออกมันนึกไม่ออก
ใช่หนูก็นึกเพลงนี้เหมือนกัน
พี่มิกได้เป็น1คะแนนค่ะ มาเพลงที่2เอามือจับติ่งหูค่ะ โจทย์เดิม กดค่ะ องค์หญิงค่ะ เชิญค่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ได้
เราต่อยซะหน่อยสิ
แค่นี้เหรอ
พอเพื่อนตบมือแล้วหาเสียงหายไปเลย เอาใหม่1 2 3
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
โอเคอ่ะได้
เพิ่มไปนิดเดียว
1คะแนน
โชว์นิดนึง
ได้นิดนึงมาเพลงที่3เอามือจับติ่งหูค่ะทุกคน กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
ฉันว่าฉันเพราะว่าฉันไม่รู้
นี่นิวค่ะว้าย
ตอบแล้วเอา
เมลัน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 
โอเคเราถูกละ
เอาลองสัก5ท่อนเร็วมาเราเต้นโชว์ด้วยอ่ะแบบ5 6 7
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมล โอเคนี่ได้มา1คะแนนเพลงที่4ค่ะเอามือจับติ่งหูค่ะทุกคน
เอาเร็วอันนี้ต้องตั้งใจแล้ว
มาร์คมีแววจะได้0นะคะนำไปเลย
Ku menahan rasa sakit.
กดค่ะกดค่ะกดค่ะ บอสค่ะ
รอเธออยู่นะคะโดยจะแอนรันแน่รับที่หัวใจฉันและกระแทกแรงแรง
โอเคบอสได้ไป1คะแนน เพลงที่5นะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ พี่มิกค่ะ
อาจจะขอโปรโมทเพลงใหม่คุณอนิสาหน่อยนะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ เชิญค่ะ
ช่วยถอดให้หน่อยได้ไหมคะ If you wanna play me อย่าจับตรงนี้เดี๋ยวจะท่าดา
คนรอฟังเพลงท้าด่ามากนะคะ ว่าจะออกเป็นยังไงเพลงใหม่นิสา
ใช่ค่ะ
โอเค
ท้าดาที่แปลว่าท้าดาที่แปลว่าค่ะ
อาดาพี่มิกได้ไป1คะแนน รอบนี้นะคะ องค์หญิงมิกบอสนินิวได้กินค่ะ เชิญค่ะ โจทย์ข้อที่ 3 เพลงละ 2 คะแนนนะคะ รอบนี้ โจทย์คือเพลงดังใน TikTok พร้อมท่าเต้นกดค่ะ นิดนิวค่ะ
คิดไม่ออกเลยกดไปก่อนนะ
แป๊บแป๊บแต่ในกาชูเนมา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  มันแน่
โอเค นี่ให้ได้อย่างนี้นี่นิวได้ไป2คะแนน เอิญพยายามเครียดนะคะ นึกอยู่นะคะ เพลง TikTok พร้อมท่าเต้นนะคะ
นึกได้แค่นี้
ถ้าพร้อมเอามือจับติ่งหูค่ะ
แป๊บนึงอีมาร์คถามว่าเพลงอะไรวะ ใครจะบอกอะคู่แข่งหมดเลย
เล่น TikTok กับเพื่อนเยอะแยะตั้งหลายอัน
ต้องปัจจุบันนะคะ หรือว่าอดีตก็
อดีตได้ ขอแค่เพื่อนรู้จักอ่ะ ขอแค่คนในวงรู้จัก ถ้าพร้อมแล้วก็จ้าก็จ้าก็จ้า
เขาสวยค่ะ
เขาสวยค่ะ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู
โอเค ได้ไป2คะแนน มาเพลงที่ 3 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ พี่มิกค่ะ
Kiss me kiss me I
แล้วเขาเพิ่งซ้อมเมื่อกี้เลยนะคะเลยกำลังจะทำ
ใช่
challenge เลย พี่มิกได้ไป2คะแนน มาเพลงที่ 4 ค่ะ ฝั่งนี้สู้เขาฝั่งนี้สู้เขาจับติ่งหูค่ะ
ไว้แต่เราครับสับปะครับด้วยปลาดุกของเตย ร้องเป็นไหม เราไม่เป็นเอกอูสาบอก
เต้นไม่เป็นอ่ะ
คือเจ้าของค่ายถึงกับนอนตายไปเลยนะคะ
ร้องเพลงนี้เป็นไหมตาตาตา ตาตานะตานะตานะตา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  ไม่รู้จักเลย
มาจับติ่งหู เพลงที่ 4 นะคะกดค่ะ อันนี้เขาให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนแล้วได้กินแล้วเนาะ บอสค่ะ
โอ้ไม่เธอรักโอ้ไม่เธอ
แล้ว
เอาห้ามทำเหรอ เอาก็เต้นเหรอ
เต้นด้วยอ่ะเต้นด้วยอ่ะไหนเอาใหม่เอาใหม่
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ปะ
ระยะใกล้เกิน
อาจจะตกใจ
ทำอะไรไม่เห็นเลยอะทำอย่างนี้เหรอเขาทำอย่างนี้
อาจจะ
เอาใหม่
แต่เมื่อกี้มันทำ
ก็หันหน้าตาม
ไม่ต้องหันหน้าไป
เอาใหม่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 
โอ้ไม่เธอรัก ไม่อยากทำแล้วอ่ะ
มันเหมือนแปรงฟัน
มันเหมือนแปรงฟันโอเคเอาบอสได้2คะแนน เหนื่อยวะ มาเพลงสุดท้ายของรอบนี้ค่ะเอามือจับฝั่งนี้สู้เขา คืนนี้เขาไม่ตบกันแล้วนะคือกะว่า3คนนี้ดูซิใครจะได้เอาสิ
มาเร็วพี่ยอมถอยให้เลยนะเนี่ย
พร้อมแล้วกดค่ะ เอิญค่ะ ก็ยังไม่ใช่บอสมาร์กนะคะ
ทางถ้าเอาได้แล้ว
เอาไปมาเอิญมา
ทางทางฮูดูฮูดูทางทางฮูดูดูดูทาง
มาร์ครู้จักไหมเนี่ย
เคยได้ยินครับแต่ไม่เคยได้ยินเต้น
โอเค เอิญได้ไป2คะแนนนะคะรอบนี้เอิญมิกบอสนินิวข้าวสวยได้กิน อ่ะมาร์ครู้จักเพลงอะไรบ้าง TikTok
อ่ะลองร้องมาตั้งเพลงสิลูกเอ้ย
นี่
เตอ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 
คืออะไร
องค์หญิงเพลงอะไรเพลง TikTok
นี่ได้แค่เพลงเดียว
ไหนร้องสิ
มันไม่มีเนื้อมันไม่มีเนื้อ
ทำนองตั้งหน่อย
มันร้องไงเหรอ เออ
มันคุยอะไรกันวะเมื่อกี้นะ
โอเคโจทย์ข้อที่4ค่ะเพลงละ2คะแนนเหมือนเดิมนะคะโจทย์ข้อที่4คือเพลงจากศิลปินในเครือ Love Is นะคะถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ พี่มิกค่ะ
โอเค มูเตโร
เตโลโอเคพี่มิกได้ไป2คะแนนห้ามซ้ำวงแล้วนะคะ
ในค่ายมีตั้งเยอะแยะ
เอามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ บอสค่ะ
เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายเธอหรือเปล่า
โอเค ได้ไป2คะแนนเพลงที่3มาร์คสู้เขากับเตอร์
แล้วโค้ชเห็นไหมฝั่งแต่ละคนเนี่ยคือแบบ ในบ้านกันเองมันรักกันขนาดไหนพอมันได้กินปุ๊บมันก็จะไม่เล่นต่อเพื่อให้
เพื่อนได้
เล่น แต่ก็คิดไม่ออก
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วกดค่ะ เขาสวยค่ะ
ตอบเร็วตอบเร็ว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 
ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริม
สองท่อนจบไปเลย โอเคนนทนนท์ได้ไป2คะแนน
ห้ามซ้ำศิลปินด้วยเหรอครับ
ห้ามซ้ำศิลปินค่ะ
โอ้ยากแล้วโอ้ยากแล้ว
ไม่ยากเยอะเลยเยอะเลย ให้บ้างโอเคโอเคจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าเอ้ยก็อย่าเอ้ย เอามาเอามา จับติ่งหูค่ะจับติ่งหูถ้าพร้อมแล้วก็ค่ะ องค์หญิงค่ะ
ปักปักปักตะกาปักปักปักตะกา ปักตะกร้าข้าวค่ะ
ช้าหมดอดนะคะ นี่
เนี่ยรู้ว่าอย่างเงี้ยเขาเป็นศิลปินบ้านเรานะพี่พีกอะ
โอเคองหญิงได้ไป1-2 คะแนน พี่เหนื่อยบิวมาร์กมากนะคะตอนนี้ เพลงสุดท้ายค่ะ ทาลิปรอหน่อย ทาลิปรอไปเลยมาเพลงสุดท้ายในรอบนี้นะคะมือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ เอิญค่ะ
ถึงจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ให้ใครก็ ให้มันดีอะไรไม่รู้สักอย่าง
โอเค วงแบมนะคะ
รอดอ่ะมาร์
ได้ไปอีก 2 คะแนน
คร้องให้ฟังสัก
มาร้องสักเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรนะ
หยิกมันทีนึงหยิก
มึงยังอยากอยู่ในค่ายปะเนี่ย
เดี๋ยวระหว่างนึกนะคะบอกก่อนรอบนี้องค์หญิงเอิญบอสมิกและข้าวสวยได้กินนะคะ ระหว่างมาร์กนึกอันนี้นิวนึกออกไหมคะนี่นิว
นึกออกค่ะ
ไหนคะ
วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉันในใจจะไม่ละลายจะไม่ต้องให้อะไร
อันนี้ของใครนะ ซาร่า อ่ะ มาร์คมา
เกมต่อไปเขาจะไม่เล่นเลยนะถ้านึกไม่ออกอ่ะ
คือให้มันตบคนเดียวเลยนะ5 เพลง ดีดีดาด้าได้ไหมคะ จังหวะได้ไหมคะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
นี่
คือนึกชื่อเขาแล้วแต่ว่านึกแบบท่อนเปิดไม่ออกว่าเราว่าอะไร
อ๋อ รอบสุดท้ายนะคะเพลงละ3 คะแนนอันนี้ง่ายมาก คือจริงๆจะร้องเพลงอะไรก็ได้แต่ว่าโจทย์คือ เพลงที่อยากร้องให้เพื่อนร่วมโต๊ะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะกดค่ะกดค่ะ บอสค่ะ
ผมจะร้องให้พี่มิงครับ จงหยุดอยู่ตรงนั้นจะ <laughs> โอ้ยมีกดเยอะอะ
ก็กูหิวอ่ะ
จงหยุดอยู่ตรงนั้น ดีดีดีจงหยุดอยู่นะ ที่มีกดเยอะอ่ะหยุดนะคะ มาถือว่าพี่บอสได้ไป3 คะแนน มาเอามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ พี่มีกี่ละค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้น้องๆฟังนะคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ออกไปไกลไป ออกไปไกลๆออกไปไกลไป ออกไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
ทำไมคะเหตุผล
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
ได้ไป3 คะแนน มาเพลงที่3ค่ะมามือจับติ่งหูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เอาเลยเว้ย มา พี่มาร์คค่ะมา
ไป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 ลงนรกซะเธอทีรักฉันจะลงโทษ
ให้ใครคะ
ให้พี่บอสแล้วกันครับ
ทำไมคะทำไมคะ
รำคาญรำคาญ เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกเดี๋ยวมันร้องไห้
ชอบหยอกกันชอบหยอกกัน
อ๋อ ชอบหยอกกัน คืออันนี้เป็น feel เพลงด่ากันแล้วนะ มาเพลงที่4ค่ะร้องทีได้มีมเลยนะคะ จากติงหูค่ะเพลงที่4ถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ เขาสวยค่ะ
ให้ทุกคนค่ะ
ให้เลย
ใจสู้หรือเปล่า
สู้นะคะไม่งั้นได้ออกนะคะสู้นะคะ โอเคเขาสวยได้ไป3คะแนน มาเพลงสุดท้ายค่ะเอามือจับติ่งหูถ้าพร้อมแล้วกดค่ะ องค์หญิงค่ะ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
ลองให้ใครคะ ไม่ให้ใครเลย
ให้ทุกคนก็ได้ค่ะ
โอเค ได้ไป รอบนี้นะคะองค์หญิงมาร์คมิกบอสและข้าวสวยได้กินค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะลูกเดี๋ยวเขาจะเล่นอีกสัก
200 ตา
ได้นั่งเล่นเรื่อยๆ
เล่นไปเรื่อยๆนะคะ มาสรุปคะแนนกันนะคะและ เด็กๆ Wanna Be Love นะคะและพี่มิกนะคะ คนที่ได้อันดับ 5 ร่วมกันนะคะคือมาร์กกับนินิวนะคะได้ไปคนละ3คะแนน
ทำไมเหมือนนี้นี่มันตอบได้เยอะวะ
ฮะ ตอบไปมันตอบได้แค่1กับ2ไง
อ๋อมันตอบผิดด้วยนะ
และอันดับที่4นะคะเป็นเอิญนะคะได้5คะแนน อันดับที่3นะคะเป็นองค์หญิงได้ไป7คะแนน อันดับที่2ร่วมนะคะเป็นข้าวสวยกับบอสได้ไปคนละ8คะแนนและอันดับที่1พี่มิกค่ะ11คะแนน บอสลองให้พี่มิกอีกสักรอบสิจงอะไร
จงหยุด
จงหยุดอยู่ตรงนั้น โอเคเอาตบมือให้พี่มิกอีกที11คะแนน
คือเราจะไม่มีการอวยเด็กเราเราต้องฝึกไว้ให้เขาต่อสู้
ใช่
นึกออกปะถ้าตรงนี้คือสนามของการยิงกันฉันก็จะยิงให้ตายหมดเลย
นี่แหละ เพราะฉะนั้นจำไว้ค่าได้ค่า
ค่าได้ค่า
นะคะน้องๆ Wanna Be Love ฝากรายการหน่อยค่ะใครเป็นตัวแทนดี
พี่เอิร์ด
อ่ะพี่เอิญไป
อันนี้ก็จะ on air mission แรกไปแล้วนะคะ พวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรในรายการก็รอติดตามนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม mission ที่ 2 mission หน้าๆด้วยนะคะ ออนไลน์ทางช่องอารีสัมพันธ์นะคะ เวลากี่โมงคะ
1 ทุ่มตรงค่ะ
ทางช่อง
ช่องอารีสัมพันธ์
โอเค อ่ะพี่มิกฝากเด็กๆหน่อย
มีอะไรจะพูดไหมลูก เอาละวันอะไร
เอาทุกวันเสาร์ครับ
เออเสาร์ครับ เอออ่ะพี่มิกฝากเด็กๆหน่อย
ไม่มีอะไรมากก็ฝากติดตามน้องๆนะคะ น้องๆเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูกันไป
นะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะคะฝากด้วยฝากดูพัฒนาการของ
อันนี้น่าอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
นะคะอ่ะยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะกับรายการ Wanna Be Love เจอกันได้ทุกวันเสาร์1 ทุ่มนะคะช่องอารีสัมพันธ์รวมถึงโต๊ะหมู่ชาบูด้วยเจอกันนะคะในช่องอารีสัมพันธ์วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ